สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่ Bee Chihuahua นะคะ ก็วันนี้จะ พาเพื่อนๆนะคะ มาทำอาหารให้น้องหมานะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้วัตถุดิบมานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาแปลกๆนะคะ อันนี้มันคือฟักทองค่ะ มันคือฟักทองพันธุ์ บัตเตอร์เฮดค่ะ ก็ สมัยก่อนเคยเห็นตามห้างนะคะ แล้วก็ราคามันก็ค่อนข้างแพงนะคะ แต่อันนี้เนี่ยแม่บีไปได้มาจากตลาดนะคะ ก็คือ 30 บาทนะคะ ก็คือยกตะกร้านี่เลยนะ มีทั้งหมด 5 ลูกค่ะ หน้าตาแปลกๆแบบนี้แหละค่ะ 30 บาทนะคะ ก็เลยจะซื้อมา นึ่งนะคะทำอาหารให้น้องๆพอดีเลยค่ะ วันนี้ก็ เป็นเมนูไก่นึ่งกับฟักทองนะคะสำหรับใครนะคะที่ ไม่ชอบการทำอาหารให้น้องหมาเองนะคะ สามารถข้ามผ่านวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เราก็จะมาเตรียมล้างไก่นะคะ อันนี้เป็นสันในไก่นะคะ ที่หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับนึ่งกับฟักทองนะคะ แบบนี้นะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ จะได้นึ่งสุกไวๆ เราก็ใส่เกลือป่นนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ จะใช้สำหรับล้างทำความสะอาดเนื้อสันในไก่นะคะ ที่มันเหนียวๆลื่นๆตอนที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปให้ท่วม แล้วก็คนๆนะคะ เพื่อ ให้แป้งมันนะคะกับเกลือเนี่ย ล้างทำความสะอาดเนื้อไก่เมือกไก่ต่างๆออกนะคะ แล้วก็รวมทั้ง ทำให้ไก่เนี่ยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็เนื้อของไก่เนี่ย จะมีความนุ่มเด้งขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ แช่เขาไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะนำไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่รอนะคะ แม่บีก็จะหั่นฟักทองเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคามันถูกดีนะคะ เนี่ยหมดเนี่ย30 บาทเองนะคะ แล้วก็เป็นพันบัตเตอร์เฮดด้วยนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะ สีสวยมากนะคะ เป็นครั้งแรกเลย ที่เอามา นึ่งนะคะ ลืมถามพ่อค้าว่า รสชาติอะไรเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็ ลองซื้อเลยหั่นยังไงดี เพราะว่าราคาถูกนะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ โอ้ ลักษณะด้านใน ตรงเต้าเขาจะเป็นเนี่ยนะคะ เม็ดๆแบบนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็แปลกๆดี คิดว่ารสชาติน่าจะอร่อยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่บีก็จะนำฟักทองเนี่ย ไปล้างนะคะ ล้างแล้วก็ อันนี้ก็ครั้งแรกก็ยังไม่แน่ใจว่าควรจะปอกเปลือกดีไหมเนาะ แต่คิดว่าเดี๋ยวปอกเปลือกเลยดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่บีจะนำไป ล้างแล้วก็ปอกเปลือกเนาะ ค่ะล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยเนื้อส้มเหมือนมะละกอสุกเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะล้างมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะนึ่งกับไก่ให้น้องกินนะคะ แล้วก็ส่วนไก่ที่เรา แช่แป้งเอาไว้นะคะ ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำไปล้างน้ำเปล่าออกสัก 3 น้ำนะคะ เพื่อให้สะอาดเลยนะคะ เราก็ได้วัตถุดิบทั้ง2อย่างมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นฟักทองพันธุ์บัตเตอร์เฮดนะคะ แล้วก็ สันในไก่นะคะ หั่นเป็นเส้นที่เมื่อกี้เราแช่แป้งเอาไว้ก็ไปล้างออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่จะไม่มีความลื่นของเมือกไก่เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมไปนึ่งกันเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไก่และฟักทองลงไปนึ่งแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ ใส่ฟักทองลงไปก่อนแล้วกันเนาะ ฟักทองน่าจะสุกไม่ยากนะคะ น่าจะสุกง่าย เสร็จแล้วก็ตามด้วย สันในไก่ที่เราหั่นเป็นเส้นๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ นึ่งเป็นระยะเวลา 15 นาทีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเปิดฝาหม้อแง้มไว้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะเดือดแล้วก็ ขยับไก่ไม่ให้ติดกันเป็นก้อนนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว สุกแล้วค่ะ ไก่นึ่งกับฟักทองนะคะสำหรับน้องหมา จริงๆแล้ว <laughs> คนก็กินได้นะคะนี่ทำเป็นสลัดเนาะวันนี้แม่บีก็คิดว่าน่าจะทำเป็นสลัดกินได้นะ กำลัง ลดความอ้วนทั้งคนทั้งหมานะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่บีก็จะตักใส่จานเนาะ รอให้เย็นแล้วถึงจะ ให้น้องลองกินดูนะว่าจะมีใคร กิน ฟักทอง ไก่กินแน่นอนนะคะ แต่ว่า ฟักทองเนี่ยไม่แน่ใจนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วไปดูซิว่าจะมีใครกิน ฟักทองกันบ้าง ค่ะก็ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไก่นึ่งแล้วก็ฟักทองนะคะของน้องๆทั้ง3นะคะดูว่าใครจะกินฟักทองได้เยอะที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นของน้องดิดดี้นะคะซึ่งเขาก็กินอยู่แล้วแน่นอนอันนี้ของโพนี่นะคะแล้วก็นี่ของน้องเนเน่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้องจะกินไก่นึ่งกับฟักทองไหม เฮ้ย เฮ้ย รอใจจดใจจ่อ โอเคโอเคโอเค ไปชิมกันเลย อันนี้ของดิดดี้จังอันนี้ของพี่โพ เนเน่อยู่นี่ลูก ของเนเน่จ๋าอยู่นี่ พี่โพไปกินเถอะลูกไป มาแม่ทำให้ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ มีใครกินฟักทอง พี่โพกินฟักทองไหม พี่โพไม่กินฟักทองเอาแม่เอาให้ ดูซิใครจะชอบกินฟักทอง ใครจะชอบกินฟักทอง ยังไงลูก อร่อยไหม เนเน่จ๋ากินสิลูก แม่จ๋ากินเร็ว น้องโพนี่ก็จะแปลกๆนะคะ รู้สึกแปลกๆเพราะว่า วันนี้ใส่ฟักทองให้กินเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็อาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะ ก็ต้องฝึกนะคะ ฝึกให้น้อง กินผักนะคะ ส่วน น้องดิสนีย์นะคะ เขาก็จะคุ้นกับ ผลไม้นะคะ ก็อาจจะกินได้นะคะ แครอทต้มอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เปลี่ยนเป็นฟักทองครั้งแรกเลย ก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ น้องนีนี่ก็กำลังกินอยู่นะคะ โอเคค่ะสำหรับ วันนี้นะคะ แม่บีแล้วก็น้องๆทั้ง3ตัวก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ